สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็วันนี้นะคะมาเจอกันเหมือนเดิมวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือการแต่งโคลงสี่สุภาพนะคะ การแต่งโคลงสี่สุภาพเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนต้องเคยแต่งกลอนกันมาบ้างแล้วแหละกลอน8เนี่ยต้องเคยแต่งมาแล้ว แต่วันนี้เราจะมาลองแต่งโคลงสี่สุภาพกัน เรามาดูลักษณะฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพว่ามีฉันทลักษณ์เนี่ยเป็นอย่างไร อ่ะ โคลงสี่สุภาพนะคะ เรามาดูความหมายก่อน โคลงสี่สุภาพเนี่ยคือโคลงชนิดหนึ่งที่มีเสน่ห์ของการบังคับวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทนักเรียนต้องจำนะคะว่าโคลงสี่สุภาพเนี่ยมีการบังคับวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โท เอกและโทนะคะ เอกและโท อันเป็นมรดกของภาษาไทยที่ลงตัวที่สุดนะคะคำว่าสุภาพ หรือเสาวภาพเนี่ยหมายถึงคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ทำให้กวีนิยมแต่งมากที่สุดนะคะ กวีนิยมแต่งมากที่สุด ดูต่อ คณะของโคลงสี่สุภาพ คณะของโคลงสี่สุภาพ บอกว่า1บทเนี่ยมี4บาท1บทมี4บาท อันเนี้ยเรียกว่าบาทที่1บาทที่1ครูอาจจะเขียนไม่สวยนะคะ เพราะว่าแบบใช้คอมเขียนนะคะเรียน บาทที่1อันนี้เรียกว่าบาทที่2อันนี้เรียกว่าบาทที่3อันนี้เรียกว่าบาทที่4นะคะ1บทมี4บาท บาทละกี่วรรค บาทละ2วรรค อันนี้เรียกเป็นวรรค วรรคที่1วรรคที่2บาทที่1ถึง3เนี่ยวรรคหน้าจะมี กี่คำลูกวรรคหน้า อันนี้เรียกวรรคหน้า อันนี้เรียกวรรคหลัง วรรคหน้ามี5คำ วรรคหลังมี4คำ คำสร้อยมีได้ วรรคหน้ามี5คำ วรรคหลังมี วรรคหน้ามี5พยางค์ วรรคหลังมี2พยางค์ อันนี้เรียกว่าพยางค์นะคะลูก วรรคหน้าวรรคหลังมี2พยางค์ วรรคหลังมี2พยางค์ บาทที่4วรรคหน้ามี5พยางค์ วรรคหลังมี4พยางค์ บาทที่4วรรคหน้ามี5พยางค์ วรรคหลังมี4พยางค์ คำสร้อยมีได้ในบาทที่1คำสร้อยมีได้ในบาทที่1 และบาทที่3คำสร้อยจะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่เรา คำสร้อยส่วนใหญ่มันจะไม่มีความหมายเราเรียนใส่เพื่อความไพเราะเฉยๆอันนี้เป็นคณะของโคลงสี่สุภาพนะจำให้ได้ มีการบังคับคำเอกคำโท ตรงส่วนที่เป็นคำเอกเห็นวงกลมสีฟ้าไหมลูกคำเอกจะเป็นวงกลมสีฟ้าเป็นลักษณะบังคับนะคะ คำเอกส่วนคำโทจะเป็นวงกลมสีดำ อันนี้เป็นสัญลักษณ์คณะของโคลงสี่สุภาพนะคะที่บังคับ การสัมผัสของโคลงสี่สุภาพการสัมผัสจะบังคับอย่างที่บอกบังคับคำเอกกับคำโทบังคับคำเอกกับคำโทนะคะ นี่นะคะดังรูปเลย พยางค์ที่ การบังคับคำเอกคำโทนะคะวรรคที่หนึ่ง วรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งบังคับคำเอก ตรงพยางค์ที่สี่บังคับคำโทตรงพยางค์ที่ห้า พอมาบาทที่สองวรรคที่หนึ่ง บังคับคำเอกตรงพยางค์ที่สอง บังคับคำเอกตรง พอมาวรรคหลังบังคับคำเอกตรงพยางค์ที่หนึ่งแล้วก็บังคับคำโทนี่ตามสัญลักษณ์เลยนะคะการบังคับคำเอกคำโทเดี๋ยวเราจะมี บทที่เราใช้ท่องจำว่าเราจะบังคับคำเอกคำโทตรงไหนนี่คือบทที่เราท่องจำ เป็นเรื่องลีดิพลอนะคะ เสียงลือเสียงเห็นไหมคะบังคับคำเอกเล่าอ้าง อันใดพี่เอ่ยอันนี้เป็นคำสร้อย เสียงย่อมเห็นไหมบังคับคำเอกยอยศใครทั่ว ลาเห็นไหมบังคับเอกโท สองเขือพี่บังคับคำเอกหลับไหลลืมตื่น หรือพี่คำสร้อย สองพี่ คิดเองอ้าบังคับเอกโท อย่าได้ ถามเผื่อเห็นไหม วรรคสุดท้ายมี4พยางค์ อันนี้เป็นการแต่งที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ลักษณะบังคับนะคะ งานการบ้านของนักเรียนคือนักเรียนต้องไปท่องบทนี้ให้ได้ เปิดมาครูสอบค่ะท่องบทนี้ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผื่อ อันนี้เป็น ตัวอย่างของสี่สุภาพ เขาบอกว่า ตำแหน่งวรรณยุกต์เอก สามารถใช้คำตายแทนได้คำตาย มีลักษณะอย่างไรครูทำมาให้แล้ว คำตายคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กกกดกบ สระเสียงสั้นมีอะไรบ้างลูก อะ สระอะ อี อุ ไม่ อะ อี อุ เอ อือ โออันนี้คือสิ่งที่ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะนักเรียนฉะนั้นต้องมาดูว่าสระเสียงสั้นมีอะไรบ้าง สระเอานี้ แล้วตัวสะกดจะต้องเป็นตัวสะกดในมาแม่กบแม่กดแม่กบพูดตัวอย่างเช่น คำว่าจิต คำว่าจิตเนี่ย สระเสียงอะไรลูก คำว่าจิตสระเสียง สระอีเป็นสระเสียงสั้น ตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กด มาตราแม่กด จออีดอจิตถูกต้องไหมอันนี้เป็นคำตาย เราสามารถใช้แทนคำเอกได้เราสามารถใช้แทนคำเอกได้ยกตัวอย่างอีกคำว่า ไม่ยกตัวอย่างอ่ะดูใจบาปจิตหยาบร้ายเห็นไหมใช้คำว่าหยาบ แทนคำเอก ใช้คำว่าหยาบแทนคำเอก ต่อไป กำเริบนะสะกดด้วย มาตราแม่กบ อันเนี้ย แต่งถูกต้องตามฉันทลักษณ์ไหมลูก ไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ เพราะว่าทำไมใช้สระเสียงอะไรลูก เสียงยาวอันนี้ก็เสียงยาวอุอูเสียงยาวอูเสียงยาว รอเอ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 อก็เสียงยาวอันนี้ก็เสียงยาว อันนี้ไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ อันเนี้ยคือคำเห็นไหมลูก ตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมสี เขียวสีแดงเนี่ยมันคือคำที่มันจะต้องส่งสัมผัสกัน อันนี้ไม่ต้องสัมผัสกันนี้ เห็นไหมลูก แล้วก็ สีแดงก็ต้องสัมผัสกับสีแดง อันนี้เป็นสัมผัสเบื้องต้นและ สัมผัสบังคับ คำเอกคำโท เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกแต่งนะคะฝึกแต่ง การแต่งคำประพันธ์แต่ละประเภทเนี่ยเราควรเลือกประเด็นที่มันง่ายแล้วก็ใกล้ตัวนะคะ อันเนี้ยประเด็นเหล่านี้คือครูลิสต์มาให้แล้วว่ามันเป็นประเด็นที่ง่าย มันเป็นประเด็นที่ง่าย หนึ่งเลยเรื่องโรงเรียนของเรา ความรัก พระคุณพ่อแม่ การเดินทาง ความผิดหวัง ครอบครัว มิตรภาพ การเรียน วันหยุดไปเที่ยว เหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างง่าย เหมาะกับการแต่งโคลงสี่สุภาพ ฉะนั้นงานของนักเรียนคือ ให้นักเรียนแต่งโคลงสี่สุภาพคนละ1บท 1บทนะคะ มี4บาท 1บทมี4บาท โดยเลือกเรื่องที่จะแต่งตามประเด็นข้างต้นนี้ครูแนบมาให้แล้ว เลือกเรื่องดังนี้นะ เลือกเรื่องตามนี้ ให้เลือกแค่เรื่องเดียว แต่งแค่1บท 1บทมี4บาท สอนไปแล้วนะคะ1บทมี4บาท แต่งให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์นะ การบังคับคำเอกคำโท การสัมภาษณ์ให้ถูกต้อง ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูที่คลิปได้แล้วค่อยแต่งตามดูฉันทลักษณ์บังคับเอกโทถูกต้อง ถ้าเกิดคำเอกเนี่ยเราสามารถใช้คำตายแทนได้ คำตายคือคำที่ใช้สระเสียงสั้น หรือคำที่สะกดด้วย แล้วก็คำที่สระเสียงสั้นแล้วก็สะกดด้วยอะไรลูก มาตราแม่กกกด แล้วก็มาตราแม่กบนั่นเอง เราไปฝึกทำกันนะ ให้เวลา1อาทิตย์เหมือนเดิม ครูให้เวลาเยอะนะ ให้เวลาเยอะกว่าการที่ทำที่โรงเรียนอีก ออนไลน์เนี่ย ฉะนั้นนักเรียนต้องทำส่งนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนไม่ทำส่ง นักเรียนจะไม่ได้มีคะแนนนะคะ จะไม่มีคะแนนเก็บ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ